สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ P0591 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมซะด้วยนะครับ และนี่จะสังเกตเห็นนะครับว่า นี่คือ Texture Pack ดราก้อนบอลZ นะครับ เข้าไปให้ดูเลยครับ เพื่อของมันนะครับ โลกของมัน โลกของเขาผมไปโหลดมา ไอแหละครับ ที่โรงเรียนเกมโมนะครับ มีดาบเพชรบ้านพ่อเต่า มี เทส เห็นพวกต่างๆเขาทำเอาไว้นะครับ อย่างนี้แหละครับ เกตเห็นผาดาก็มัน อยู่ด้วยนะครับ ครับ ข้อที่จุดไฟคงอยากเห็นหน้าน้องเต่านะครับ นี่ครับ ล่อง เต่า คิปเปอร์ครับ คิปเปอร์ครับ ล่องขึ้นเต่าล่องขึ้นเต่า เต่า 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 เนี่ย นี่ไหน ฮะ มันที่ไหน โอ้ยาพิษ ตายแล้วต้นทองกัน งับ ตายในตัว งับงับงับ
แต่ธุรกิจของผมเนี่ยมันจะต้องดำเนินต่อนะ ให้ไปชะงักเพราะพวกนักศึกษาของคุณเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ ผมเองก็ไปเซ็นสัญญาไว้กับหลายโรงงาน ถ้าผมไม่เร่งกำจัดขยะเคมีพวกนั้นออกไป อาจจะเป็นเป้าสายตาของบริษัท
อ๋อจุดนี้เลย ขึ้นไปอ๋อไอ้ลงไป
แต่ตอนนี้เรากำลังมีปัญหานะเสี่ย แล้วถ้าเกิดไอ้กลุ่มพวกนั้นน่ะมัน
ซอมบี้บินตรงนี้นะ
พระทุกชาติเอาขยะสารพิษทิ้งลงทะเลแล้วก็ เราก็ซวยกันหมดนะเสี่ย
ตัวอะไรวะ
ช่างมันก่อนก็แล้วกัน
สเกเลตันก็
จะจัดการทุกอย่างให้รวดเร็วที่สุด
สักอย่างนะครับ ไปเรื่องเหมือนเดิม แต่ซอมบี้เป็นอะไรครับ เช้าดีกว่า ไปซอมบี้พิง ไปดิ ไป นี่ตัว ดาบทองสู้ดาบเพชรไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนะครับ กฎหมายของมึงไง ได้ดี แป๊บนะครับกำลังนี้อยู่แฟบอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อะไร
ฉันคิดถึงเธอมาก เราสองคนน่ะ เจอกัน
แหลกๆครับ
ฉันมีความสุขมากเลยรู้ไหม
นี่
น่าจัง
โอเค
ฉันคิดดูแล้วนะ เราไม่เห็นต้องฝืนใจอะไรเลย ในเมื่อเราสองคนยังรักกันอยู่
แต่เราต่างกันมากนะชน เราเป็นมนุษย์ ส่วนฉัน
มีนาคือผู้หญิงที่ชนรัก มีนา ชนตัดสินใจแล้วนะ ถ้ามีนาอยู่ที่นี่แล้วอันตรายอ่ะ ชนจะเรียนต่อที่เมืองนอก แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกัน ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราสองคนไงมีนา ดีไหม
เธอว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ
มีนาฟังชนนะ ตราบใดที่เราสองคนยังรักกัน ชนจะทำให้มันเป็นความจริง ต่อจากนี้ไป ไม่ว่าใคร ก็จะไม่มีวันขัดขวางความรักของเราสองคนได้
ไหม วีเปล่าๆ
เชื่อฉันสิมีนา
ปรับ เฮโลลงมาแบบไหนแล้วนี่ มันจะมีชาว ดาวรามิกที่ อะไรอะ ระเบิดไปแล้วนะคือจะมีแผ่นเหยียบอย่างเงี้ยแหละครับ ระเบิด ตูม ตูม บดซักแก เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อนี่ลูกไฟ อ๋อนี่ก็ตกลาวาตาย มาได้ก็เสียเปล่าเนาะ เฮ้ยเหมือนทางกระโดดเลย มันจะเป็นโล่งๆนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก
น้ำเมือก
แล้วคุณมีธุระอะไรเผอิญว่าผมมีคลิปที่อธิการยืนอยู่ที่ท่าเรือนะครับ
ได้ก่อนก็ได้ โตโตโตดิ โตโตโตดิ โตโตโตดิ
ร่วมโหวตดาวดวงใหม่กับเจเรลเอ็มตาเติร์ชิงรางวัลมูลค่ากว่า1 ล้านบาทรีบโหวตที่วิดีโอตอบองค์ประกอบผ่านเว็บไซต์หรือ SMS เพื่อลุ้นรับผลิตภัณฑ์แอปเปิลครบเซตวันที่ 27 กันยายนนี้ดูรายละเอียดที่ facebook.com/ครับ
มาผมตรงนี้ โอเค พอดีกัน มีกีตาร์มีของลับ ส่วนตรงนี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว
จำหน่ายแล้วกว่า10 ล้านขวดใหม่ Triple X สับปะรดคอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจน3เท่าต้องลอง